โอ้ย เพื่อนๆมาเด้อ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วอะไรก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่จะกินคอหมูย่างนะคะเพื่อนๆคอหมูย่าง วันนี้เมนูหมูนะคะเพื่อนๆดูเมนูหมู <laughs> แต่ว่าก็ต้องทำสองรอบกินไม่เหมือนกัน อันนี้เนื้อเนื้อตรงไหนนะเนื้อสัน น่าจะเป็นเนื้อสันป่ะเอ้ยไม่ สันหลังสันหลัง เออแฟนยายจะกินสเต็กก็จะหั่นอย่างที่ยายใส่พริกโรยพริกไทยเกลือธรรมดาส่วนอันนี้ เอ่อสันคอ ยายจะเอามาทำหมูย่าง <laughs> แต่ย่างไม่ได้มันหนาวข้างนอกอ่ะเออยายจะย่างในกระทะเหมือนหรือในเตาอบก็ยังไม่รู้นะคือจะหมักแบบว่าของไทยเรามันออกหวานหวานเนาะหวานแฟนยายไม่กินเออ ขนาดหมูหมูก็ทำสองรอบ นึ่งมันฝรั่ง ที่เหลือสุดท้ายแล้วมันฝรั่งของยายเนี่ยของเราเดี๋ยวจะมาทำสลัดให้แฟนยายเนาะ นี่นะคะของแฟนยายหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว สี่ชิ้นกินกลางวันกับเย็นนะคะ ประมาณกิโลหนึ่ง มา หั่นเสร็จเรียบร้อยนี่เพื่อนๆของยายเนาะ เหมือนกันใส่กระเทียม ก็ทำมั่วๆเลย เนาะ จะไปย่างในกระทะย่างยังไงเนาะ <laughs> ใส่ซอสฝาเขียว ช้อน อันนี้มันมีก็เลยต้องใส่ซีอิ๊วขาวมีแค่นี้แหละ <laughs> ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะเพื่อน รสดีไปช้อนหนึ่ง น้ำมันไปช้อนหนึ่ง น้ำตาลหน่อยก็ได้ละ ไหนล่ะน้ำตาล หวานหวานหน่อย แล้วแต่เราชอบ ชอบหวานชอบไม่หวานก็เรื่องของเรานะคะ แค่นี้พอ เสร็จแล้วก็เอาหมูลงไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้มือนี่เลยนะคะ มาเสร็จแล้วก็ปิดใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเวลากินก็ค่อยมา เอาไปย่าง มาทำน้ำจิ้มไว้รอ โอ้ยพริกป่นหมด อันนี้ก็คือพริกป่นนะคะ อันนี้ก็คือน้ำเชื่อม ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะแต่ยายมีน้ำเชื่อมยายก็ใส่น้ำเชื่อมน้ำ อันนี้ก็ น้ำ โอ้ย น้ำมะขามเปียกเพื่อนๆ เปรี้ยว น้ำปลา เอ่อ ผงนัวนิดนึง นี่ได้แล้ว ก็ใส่ข้าวคั่วนะคะยายไม่มีข้าวคั่วก็เอาแค่นี้เลยก็ชิมรสเอาเพื่อนๆเปรี้ยวหวานเค็มเนาะ ถ้าใส่ข้าวคั่วไปมันก็จะข้นๆอันนี้ยายไม่มีข้าวคั่ว สุดยอด เดี๋ยวค่อยไปเอาเอ่อผักชีมาใส่เนาะต้นหอมผักชีก็แล้วแต่ใส่ไม่ใส่ก็เรื่องของคุณนะคะนี่ได้แล้ว นี่นะคะมันฝรั่งปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันของเราสุดท้ายแล้ว นี่ที่เหลือ เปลือกเปลือกลูกเล็กๆยายจะเอาไปให้ไก่เนาะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อนแล้วกลับมาทำกับข้าวเนาะเดี๋ยวแวะเก็บเอ่อผักชีหน่อย นี่เพื่อนๆ ไม่ได้เอาอะไรไปใส่นะไปเก็บผักไปเก็บไปให้อาหารไก่โอ้ยตอนเก็บมาเป็นน้ำแข็งอยู่ดูเพื่อนๆเข้ามาในห้องแป๊บเดียวมันละลายหมดแล้วยังสดอยู่เลยตอนเก็บมายังแข็งอยู่เลยเนาะต้องดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆยายพาเก็บ เนาะ นี่ มาถึงบ้านละลายหมดแล้ว ในห้องมันอุ่นมาเดี๋ยวยายขอล้างผักก่อนเดี๋ยวจะทำมันฝรั่งสลัด มามาทำสลัดกันยายก็เอาน้ำสลัดนี่แหละ เอาน้ำสลัดนี่แหละมาแล้วก็มาใส่น้ำตาลหน่อยใส่เกลือหน่อย น้ำส้มสายชูหน่อยมาปรุงรสเพิ่มอีกหน่อย เนาะ น้ำส้มสายชูใส่เข้าไปแล้ว น้ำส้ม ทีนี้ก็จะใส่นี่หอมเอ้ยหอมใหญ่ แอปเปิ้ลผักชีลาว มีอันไหนก็ใส่อันนั้นแหละไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ มันฝรั่งที่เราต้มแล้วหั่นไปแล้วนี่ ก็เป็นมันฝรั่งสลัด ไอ้ส่วนน้ำสลัดนะเราจะ เราจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะเพื่อนๆน้ำสลัดนะเพราะว่า ยายไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน ยายไม่ใส่เยอะไงยายถึงมาเพิ่มน้ำตาลเพิ่มไอ้นี่อีกหน่อยถ้าเราใส่เยอะเราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเนาะ เดี๋ยวขอคนก่อนนะคะ เนี่ยจะจะเอาแตงดองมาใส่ด้วยก็ได้นะคะแตงดอง ยายไม่ได้ลงไปห้องใต้ดินเนาะ เอามาใส่ด้วยมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆมันก็จะอร่อย ได้แล้วไป ทีนี้ก็ไปทำสเต็ก นี่นะคะของแฟนยายเดี๋ยวโรยเกลือพริกไทยก็ได้แล้ว นี่ อ่า บีทรูทสลัดมันฝรั่งสลัดน้ำเชอรี่แค่นี้ของแฟนยายเนาะ นี่นะคะของแฟนยายได้แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวไปทำของเรานะคะ ของเราจะย่าง จะย่างในเอ่อ จะย่างในเตา อืม ทีนี้ของเราจะไปย่างในเตาเตาอะไรนะ เตา ถ่าน นี่เสร็จแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเพราะการเพราะความอยากกินหมูย่าง <laughs> อากาศศูนย์องศานะคะ มานั่งย่างหมูอยู่นอกบ้าน เฮ้ย ไฟ เฮ้ยหอมแล้วเพื่อนๆควันห่วยห่วยโห้ยโห้ยโห้ยหืม ว่าเป็นข้าวมีหรือเปล่าเนาะ หุงข้าวเหนียว <laughs> เป็นตาแสบแท้ อยากแล้วสิท่าอยากแล้วสิท่า อยู่เมืองนอกก็กินมีหมูคอหมูย่างกินนะคะจะบอกให้ <laughs> อากาศสององศาเอ้ยศูนย์องศา ไอ้หอมหอม โอ้ยเพื่อนๆมาเด้อ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วอะไรก็เสร็จแล้วก็เหลือแต่จะกินคอหมูย่างนะคะเพื่อนๆคอหมูย่าง แม่ทำไมมันร่วง ชิมก่อน อืม อืม อืมเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าใช้ได้ใช้ได้ ผิงไฟด้วยถือโอกาสผิงไฟด้วย หอมหอมเพื่อนๆคอหมูย่างนะคะคอหมูย่าง คอหมูย่างร้อนๆไปเพื่อนๆยายจะเอาสามชิ้นเนี่ยไปกินก่อนอันนี้จะย่างไว้ก่อน ถ่านมันเริ่มหมดแล้วเอาไว้ทำอย่างอื่นเอาไว้ทำคอหมูเออเอาไว้ทำเออ เขาเรียกอะไรน้ำตกหรือว่าหมูตกครกก็ได้เนาะเนี่ยสองชิ้นเนี่ย สามชิ้นนี้สุกแล้วเดี๋ยวจะไปกินอากาศมันหนาวนะมันเอาไว้ได้ไม่นานมันต้องกินร้อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆอุ้ยหอมคลุ้งทั่วห้องเลย ข้าวก็ยังไม่สุก เฮ้ยมาเด้อมาเด้อ มันร้อนๆอยู่อยากกินนี่นี่ นุ่มๆเพื่อนๆนุ่มมากเลย ใช้ได้อยู่นะ โอ้ โห น่าเสียดายไม่มีข้าวคั่ว จะคั่วตั้งนานแล้วไม่ได้คั่วสักทีหนึ่ง นี่เพื่อน อืม คอหมูย่าง อืม อืม มามามา เพื่อนเอ้ย มันมีข้าวอยู่แต่ข้าวข้าว ข้าวเจ้าเนาะ กำลังหุงข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้าเยอะเอ้ยข้าวเหนียวเยอะๆอยู่ ยายว่าจะ รอกินพร้อมกันกับไอ้ที่ยังยังไม่เสร็จก็กลัว กลัวมันไม่ไม่ร้อนนะ เพื่อนๆเลยมามา นี่นะคะ เมื่อกี้เปิดแสงอันนี้ไม่เกิดไม่เปิดแสง สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆอุ้ยมามามากินกัน รีบกินมันจะเย็นหมดก่อน คอหมูย่าง หน้าหนาวบอกแล้วมันจะ น้ำหนักมันจะขึ้นกว่าหน้าธรรมดา มันมีเวลาทำกิน กว่าจะได้กินหมูยายจะหมูยายเย็นหมดแล้ว อืม <laughs> มันก็ยังสดอยู่นะ เจอน้ำแข็งเมื่อเช้า อืมก็ยังดีอยู่ อืม จริงๆมันต้องกินกับส้มตำเนาะ คอหมูย่าง ไม่มีอะไรให้ตำแล้วเฮ้ย ยายมีหัวผักอยู่นี่นะ อืม มีหัวผักอยู่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตำ นุ่มดีเพื่อนๆอืม อืม กรอบอร่อยมากเลยหน้าหนาวไม่ฉุนเลย กรอบหวาน ถ้าหน้าร้อนเขาจะออกเผ็ด เหมือนหัวไชเท้าอืม แต่หน้าหนาวเนี่ยกรอบหวานอย่างเดียว ไม่ฉุน อืม ถ้าซื้อกินช่วงนี้ไม่อร่อย จืด มีแต่น้ำ เขาปลูกในบ้านผักนะ มันไม่ค่อยอร่อย ป้าเพื่อนๆแค่นี้แหละ หมูยายไม่ใช่ไหมหมดเลยบ่ หมดแต่กินอร่อยลืมหมู ลืมหมูที่ย่างไว้ ไป นี่ไปดูหมูกัน บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ